ครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในส่วนของอาวุธเฉพาะนะครับแล้วก็ของวิเศษนะครับโดยอาวุธเฉพาะนะครับตัวนี้นะครับที่เราจะได้มาเมื่อเราอัพตัวละครไปถึงขั้นสีแดงนะครับหรือว่า ขั้น ตำนานนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของของวิเศษของวิเศษตรงนี้นะครับผมเราจะได้มาเมื่อเราอัพตัวละครถึงระดับไร้เทียมทานตรงนี้นะครับผม แล้วก็นี่นะครับเข้าไปนะครับเราจะไปดูที่อาวุธเฉพาะนะครับ อาวุธเฉพาะของแต่ละตัวละครนะครับผมก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปอย่างเช่นนะครับตัวนี้ที่ผมทำคือกำเหลงนะครับกำเหลงตัวนี้ก็คือถ้าเรา ถึงในส่วนของ ระดับตำนานนะครับผมเราก็จะได้ skill นี้มานะครับผมเราก็ใช้ค่าเปิดประมาณ 20 นะครับผมโดยสิ่งที่เราอัพเนี่ยก็คือในส่วนของไข่มุกตรงนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นการอัพระดับ0ถึง9นะครับผม ส่วนตัวนี้ไข่มุกสีม่วงนะครับผมก็จะอัพระดับ 10ถึง19 แล้วส่วนสีแดงนะครับผมก็จะอัพระดับ 20ถึง30 นะครับผมในส่วนตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะใช้นะครับผมในการอัพ 10 ขั้นนะเฉลี่ยประมาณ 300 เม็ดนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ ตัวของวิเศษของวิเศษตรงนี้นะครับผมมันก็จะ มี stat ให้3 stat นะครับประมาณว่าเราสามารถนะครับใช้หินเต่าดำนะครับผมในส่วนของการสุ่ม status ตรงนี้ออกมา เมื่อเราสุ่ม1ครั้งนะครับผมขีดมันจะค่อยๆขึ้นนะครับผมจนเต็มถ้าเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสออกขั้นที่มันหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างที่ผมเคยสุ่มไปนะครับ นี่ผมทำลิโป้อีกตัวหนึ่งอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็มันจะมี status ตรงนี้ที่ผมทำไว้อยู่แต่ว่าเมื่อเราล้างหลอมไปเราจะได้ status ใหม่ๆมาครับผมมันจะมีตั้งแต่ระดับสีเขียวจนไปถึงระดับ สีเงินตรงนี้ครับผม ระดับมันก็จะออกยากออกง่ายแตกต่างกันไปนะครับเราก็จะสามารถอัพเลเวลได้เรื่อยๆสูงสุดถึงเลเวล 5 น่าจะระดับ 5 นะครับผม นี่ครับผมของพิเศษสูงสุดเลเวล 5 การันตีคุณภาพระดับไร้เทียมทานนะครับผมแต่ว่ากว่าจะอัพได้ก็น่าจะปลดทองกันเยอะพอสมควรนะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับในส่วนของ combo การผ่านด่านนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาไกลๆแล้ว อยากได้แบบ combo แบบ CC หรืออะไรดีๆก็มาแชร์กันได้นะครับผมแต่ส่วนผมเดี๋ยวผมลองแชร์ให้ดูตอนนี้ผมถึงด่านที่ 21-4 นะครับก็ ฝั่งตรงข้ามฝั่งมอนตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะถึกพอสมควรนะครับผม เราไปดูกันนะครับตัวที่ผมจะใช้เนี่ย หลักๆก็คือมันจะมี CC ทั้งหมด3ตัวก็คือ2ตัว CC จะมี2ตัวในซื้อตัวแรกก็เป็นซูมาเต็กโชนะครับก็คือดัน ศัตรูถอยหลังกลับไปจูกัดเหลียงใช้สำหรับ stun นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งหัวโตเอาไว้เล่นเกตนะครับก็คือ2ตัวเนี้ยจะคอย stun แล้วก็ผลักถอยหลังส่วน2ตัวเนี้ยซุนกุดกับลิโป้จะคอยทำ damage นะครับผม ซึ่งตอนนี้ในทีมผมนะครับก็ริโป้จะเป็น damage หลักนะครับ เรามาดูกัน จะเข้าแล้วครับสังเกตดู อันนี้หลอดใกล้เต็มแล้ว stun เสร็จปุ๊บซูบาเต็กโชจะผลักกลับ อ๋อสังเกตเห็นไหมครับ ตอนแรกที่เปิดมาริโป้จะใช้ skill ก่อน1ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพอาวุธเฉพาะของริโป้ถึง เลเวล 30 นะครับ เปิดมาปุ๊บริโป้จะใช้ skill ulti เลยนะครับ1ครั้งนะครับ แล้วการใช้ ulti ของริโป้เนี่ยก็คือมันจะเก็บ stack เพิ่มความแรงให้กับตัวริโป้เองด้วยนะครับ แต่สังเกตว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่า ถ้า damage เราถึงนะครับผม เรามี CC ประมาณนี้ก็คือสามารถผ่านได้อยู่แล้ว มีผลักถอยหลัง stun แล้วตัวนี้ก็ช่วย stun หัวโตเร่งเกตตี2ตัว แล้วก็ริโป้นะครับคอย skill ทั้ง map นะครับผม ในส่วนของก๊กอื่นก็จริงๆก็คือตัว damage ก็คือเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้ครับผม แต่ว่าหลักๆผมตอนนี้ผมทำอยู่2ตัวก็คือเป็นริโป้กับซุนกวนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดมีใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ